พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2560 ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทย วันนี้เวลา 16:03 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปยังโรงแรมพลาซ่าแอทธินีรอยัลมอริเดียน เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ในการนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2560 ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทย โดยมีระเบียบวาระการประชุมต่างๆ อาทิ การรับรองรายงานการประชุมประจำปี 2559 ผลการดำเนินงานของมูลนิธิ การช่วยเหลือด้านการยังชีพ การสงเคราะห์ การฟื้นฟูที่อยู่อาศัย การฟื้นฟูอาชีพ การพิจารณารับรองงบดุลประจำปี 2558 การเลือกผู้ตรวจสอบบัญชีประจำปี 2559 และการรับรองบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยาก สภากาชาดไทย กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะธุรกิจเพื่อสังคมการเกษตรแบบประณีต เพื่อนพึ่งภาเป็นต้น สำหรับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทย ตั้งเมื่อปี 2538 เพื่อสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐและเอกชน ร่วมกันเกื้อหนุนประชาชน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยาก จากอุทกภัยที่รุนแรง นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้ผู้ที่ทุกข์ยากน้อยกว่า ช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากมากกว่า ผู้ที่แข็งแรงช่วยผู้อ่อนแอ โดยเน้นการประทังชีวิตและการฟื้นฟูสภาพจิตใจ
ถูกถ้าเรามูลนิธิ ได้มีการมีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในภาคใต้ ก็ได้ปริมาณถุงยางชีพที่ได้ ถุงด้วยกันเพื่อจะขาด